ครูนาถมาแล้วนะคะ วันนี้จะพาทำสมุด ยืดตามที่ ลงไว้นะคะเพื่อนๆ ก่อนอื่นนะคะเราตัดกระดาษยาวอย่างนี้นะคะ ความกว้างนะคะ9เซนติเมตรนะคะ ความยาว48เซนติเมตรนะคะเพื่อนๆ6ชิ้นนะคะ กว้าง9ยาว48นะคะเพื่อนๆ จากนั้นเราเอามา วัดอย่างนี้เลยข้างบน2เซนติเมตรนะคะ ตรงนี้2เซนติเมตรนะคะ แล้วก็7เซนติเมตร7เซนติเมตร9เซนติเมตร7เซนติเมตร7เซนติเมตรแล้วก็9เซนติเมตรก็คือ2 7 7 9 7 7 9นะคะเพื่อนๆ แล้วเราเอามาขีดอย่างนี้แล้วก็พับแบบนี้เลยนะคะ พับให้เป็นรอยอย่างนี้ แบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ จากนั้นนะคะเราก็ เอากาวมาแปะ ตรงที่เป็น2เซนติเมตรนะคะเพื่อนๆ แล้วก็โค้งมาหากันแบบนี้เลย ทำแบบนี้เลยนะคะเพื่อนแบบนี้เลยเนาะนี่ จากนั้นนะคะก็ พับแบนๆลง ทำแบบนี้ทั้ง9ทั้ง6อันนะคะเพื่อน แบบนี้ทั้ง6อันเลยนะ ติดกาวไว้ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็ใช้กาวนะคะเพื่อนๆแปะตรงที่เป็น9เซนติเมตรนะคะ แปะตรงที่เป็น9เซนติเมตรแบบนี้ แบบนี้ทั้ง2ด้านนะคะที่เป็น9เซนติเมตรอันนึงมันจะมีอยู่2อันเนาะ2 9เซนติเมตรจากนั้นนะคะเพื่อนๆเราก็ กดลงแบบนี้ให้เป็นแบบนี้นะคะแล้วเอาไปสอดใส่อีกตัวหนึ่งให้เป็นเครื่องหมายบวกนะคะเพื่อน สอดเข้าไป ให้มันไปทับ กับตัวที่เป็น9เซนติเมตรเหมือนกันนะคะ เราก็จะได้เป็น ออกมาลักษณะนี้เป็นเครื่องหมายบวกแบบนี้นะคะแล้วเราก็ทำแบบนี้ เหมือนกัน นะคะทั้ง3ชิ้นเลยนะคะทั้ง6เส้นนะเป็นแบบนี้แล้วเราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะ นี่เราได้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็แปะกาวตรงที่เป็น9เซนติเมตรเหมือนเดิมนะคะเพื่อน แล้วก็เอาตัวนี้มาทับลงเหมือนเดิม แล้วก็ แปะ9เซนติเมตรเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็กดลงนะคะเพื่อนๆกดลงแบบว่าให้กาวมันติด กันแบบสนิทสนิทก่อนเนาะ กดลงแบบนี้ ก็กดลงเลยนะคะเพื่อนแบบนี้เลยนะ นี่ กดลงก่อนให้ติดกันนะคะเพื่อน จากนั้นนะคะเราก็ ไปตัดปกนะคะเพื่อนๆปกอันนี้คือปกของ ตัวนี้เนาะ ขนาดนะคะเพื่อนๆเราก็ไปวัดส่วนที่เราได้ ตรงนี้ให้มันพอดีกันเนาะ เราก็ ติดกาวตรงนี้เลยค่ะ ตรง9เหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆแล้วเราก็แปะปกลงไปแบบนี้เลย นี่เลยนะคะแล้วก็พลิกมาด้านนี้ ก็แปะ ปกลงไปแบบนี้เหมือนกันนะคะแปะกาวลงไป แล้วก็เอาปกมาใส่ สี แล้วแต่เพื่อนๆชอบว่าจะเอาสีอะไรนะคะ แล้วแต่ชอบเลยวิธีทำก็ง่ายๆนะคะเพื่อน ขนาดนาดก็แจ้งตามที่เคยบอกแล้วเนาะเราก็จะได้สมุดยืดแล้วนะคะเพื่อนๆก็จะเป็น ออกมาลักษณะนี้นะคะ ออกมาลักษณะนี้เดี๋ยวนาดเปิดให้ดูอึ๊บนี่ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะเวลาเราเอาไปเล่นนะคะเพื่อนๆมันก็จะกดยืดขึ้นมาเนาะนี่ แล้วก็จะได้สมุดยืดแล้วนะคะอย่างนี้ นี่ นี่ อย่างนี้เลยแต่นะคะเพื่อนๆตรงปกนี่เพื่อนๆอยากให้มันแข็งๆเนาะเราสามารถใช้2แผ่นได้นะคะเพื่อนๆ2แผ่นประกบกันเพื่อที่ปกเราจะได้แข็งแรงกว่านี้นะคะอันนี้นาดพาทำเนาะก็เลยแบบว่าเป็น ประมาณนี้ นะคะเพื่อนๆเราจะทำเป็น2ชั้นก็ได้นะคะเพื่อนๆตรงนี้ เอาแค่4ชิ้นเนาะนี่ทำแค่2ชั้นก็ได้หรือว่าเราอยาก จะทำเหมือนหน้านี่ก็เป็น หลุดเพราะว่ามันกาวไม่ติดดี นี่ ก็จะเป็น ออกมาลักษณะยืดๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆนี่ วุบ วุบ วุบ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 อย่างนี้ได้เลยติดเนื้อหาได้ตามช่องเลยนะคะเพื่อนๆตรงนี้ตรงนี้ได้เลยนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นาด้วยนะคะเพื่อน